สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝายนะครับ เพิ่นเปิดทุกวันอังคารตลาดที่ตั้งอยู่ที่ทางไปหมอราชภัฏนะครับ ได้ยินข่าวว่า เจ้าของตลาดเพิ่นที่เปิดวันศุกร์นั่นอีกนะครับเริ่มศุกร์นี่บ่เสีย อ๋อเริ่มศุกร์ที่ 10 นี่เด้อครับ เพื่อพี่น้องอยากมาเบิ่ง มาเช็คเบิ่งราคางัวราคาควายก็สามารถมาได้เลยครับ เนาะ
จ้า
เป็นอะไรครับเนี่ยห้อยนางเป็นงัวสาว
จ้างัวสาวจ้า
ได้จากปีจากเดือนแล้วครับ
ปีกว่าจ้า
ปีกว่า
จ้า
เครื่องพาเท่าไหร่ตัวไหนครับเนาะ
จ้า
สาวน้อย เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
13,000จ้า
13,000
จ้า
ต่อได้แน่อยู่ดอกว่าครับ
ได้ค่ะได้
คันบ่ไก่ไปส่งให้อยู่ได้อยู่เนาะ
จ้า
ครับ งัวพอมาได้ครับเด้อบ้านยางบ่าได้มาตัวเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า จ้า
13,000มี500บ่ครับ
บ่ค่ะบ่มีดอก
<laughs> บ่มีเนาะมาขอเบอร์ห้อยนางขอเบอร์ครับ
อัน 0833จ้า
0833
816
816
822ค่ะ
822
จ้า
พ่อมานะครับเด้อ
จ้า
จะค่อยโทรหาเรามันมาเด้อห้อยนางเด้อ
จ้า
ลูกหมักได้ลูกสองคนเล่นแกงอ่ะ
เนื้อหนังเขาทายได้แล้วนะครับ สูงกะที่130ขึ้นพอได้ดอก ยังค่อยโทรหาพ่อมาได้ครับเนี่ยสาวน้อยได้มาหนึ่งตัว งามของเราอยู่
โอ้มันก็ยังโก้แท้ในลูกอ่ะ
<laughs> งามบ่พอ
งามได้วะ
แล้วก็งามอยู่ได้หรอเนาะพูดถึงกันนะ หัวของห้อยขน้องด้วยครับเนี่ยเป็นแม่ลูกแม่พ่อม้านี่เขาเอิ้นเขาบี้บ่นะแม่เขานะแม่นบี้บ่ครับ
แม่เขาบี้
เขาบี้เนาะลูกเป็นลูกสาวด้วยครับ
ลูกคือจะบ่บี้ดอก
ลูกนี่
ลูกบ่มีเขา
ลูกเขายังบ่พอ เบิ่งทรงแล้วนี่ น่าจะเป็น รอบต่อไปตัวที่4นะครับเนี่ย พ่อม้าออกสไตล์ไทยบ่ครับ เนาะ
เหมือนวัวไทยนะ
หัวไทยเนาะ เป็นทรงเขาบี้ เป็นทรงเหลืองๆด้วยครับนี่
ต่อไปที่ผมมีคน โอ้
เป็น
แต่ว่าต่อไปตัวมีคนเบิ่งเรื่องไว้เด้อมันเบิดทำไม
เงาเขาบี้นะครับเนาะเมนอยู่
ลูกเก่งหลายตัวนั้นตัวแม่ลูกก็ขอหายัก
ห้อยขน้องลูกเขานี่เป็นลูกสาวผู้ใดครับ
ลูกพ่อบ้านครับ
ออกขมตัว
ครับผมตัว
แล้วก็ทรงลูกดีด้วยเนาะ
ครับครับที่ตัวเขาจงไว้แห่งคัก
แม่นบ่
ลึงนี่ตลอดปั้นในตัวแดงแค่ว่าตัวเขาจุ้งไว้น่ะ
นำลางอ่ะติครับ
ครับให้จะลูกแม่วะงึดอะไรเกินตัวเลย
ที่หายากกว่าที่ต่อไปอ่ะ
ครับมันมีคนจากนั่นแหละครับ
เพราะว่า เขาคนก็จี้เนาะทุกมื้อเนาะก็เลยบ่รู้ว่านี่เป็นทรงหยัง
ครับ นี่ครับ
อีหลานี่เขาบี้เพื่อพี่น้องอย่าเอาไปอนุรักษ์ไว้เป็นหัวไทยไทยอย่างไทยกลางหรือไทยอะไรครับนะ
นี่เขาอ่อน ครับ ไทยตะเกาเขาแหละครับเนี่ยไทยโบราณแต่ให้ทรงลูก
ไทย ธรรมดาไทยธรรมดา
ไทยกลางๆเขา
ทรงลูกดีครับทรงลูกดี
แล้วตอนนี้ได้ครับท้องเขานะคือยังอ่องป่องอยู่แท้
ท้องมังครับท้องมังอยู่
อ๋อท้องว่างอยู่ต่อไปตัวที่
ลูกเขาก็ได้เรียนกว่านะครับ
คันรอบต่อไปตัวที่4เนาะ ประมาณนั้นบ่ครับ
ตัว ที่นะครับ
เนาะ
รอบพันรอบต่อไป
ห้อยขน้องว่าเท่าไหร่ที่ไหนครับ
เอาไป12,000ครับเนี่ย
12,000
ครับ
ต่อได้เนี่ยบ่ครับ
ต่อได้นิดนิด
นิดๆเนาะเรา
ครับเพราะว่าเพิ่นให้ใกล้เคียงอยู่
เอาราคามิตรภาพเลยครับเด้อเนี่ยมาห้อยขน้องขอเบอร์ครับ
ครับ 0935512631ครับ
พี่น้องอยากได้งัวไทยไปเลี้ยงนะครับเด้อเนี่ยราคาพอฟังแล้ว 12,000 ได้2 ตัวพุ่นละ
แต่ว่า ครับแต่
ได้ตัวแม่ทั้งสองพร้อม
ว่า อยุธยาอีกเด้อโทรมา
<laughs> กันพี่น้องเมาเองนี่อยู่เนาะทั้งไก่เนาะ
ตามตัวเลยว่าอยุธยาจะให้นะครับทายแต่ว่ามันบ้าใจบุญรสนุก
โอ้โหไก่โพดพี่น้องโทรมาหาดิครับไก่โพด
อยุธยา ของคนเนาะโอ้ย ที่เจ้ามาสัมภาษณ์นัด
อ่ะพี่น้องก็จะค่อยโทรหาห้อยขนอง
ที่เจ้ามาสัมภาษณ์ผู้ก่อน
ผู้นี้อยากได้25
อ๋อผู้ใหญ่ออดเราเปิด25ก็ตกตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
1 2ก็อีก 500มาเอาเบอร์มานะผู้ใหญ่ไหม
ครับ
ครับ
0807388020 ครับผม
ผู้ใหญ่ออดจากหนองบัวแดงครับ
ครับ
งัวของ ผู้ใหญ่ออดนะครับมาจากหนองบัวแดงเราได้มาสองหนุ่มเด้อมื้อน่ะ พี่น้องก็ยังค่อยโทรต่อรองเราเด้อครับ เอาไปขุนเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ เป็นเนื้อก็ได้นะครับ
เป็นเนื้อก็ได้โอ้ถ่ายดีทั้งสองด้อละเนี่ย เดี๋ยวพอพี่น้องกับเบิ้งงัวเลี้ยงของพ่อห้อยเลี้ยนแล้วมาจากหนองบัวแดงนะครับได้มาหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับ
เอาเบิ้งทั้งเหลืองก่อน ทั้งเหลืองคือสงขอท่าแท้ละห้อย
ครับ
มีประวัติบ่ เป็นลูกกันเลยนะ
บ่ ลูกไอ้นั่นครับมันเป็นลูกเยี่ยมมันน่ะไปเพิ่นงานอันงัวฝูงเพิ่น
เอางอคุ้มฝูงแต่ว่าอันนี้เป็นพ่อทัพที่เพิ่นรับจ้างทัพอะเตี่ย
ครับครับ
อ๋อได้เท่าไหร่เนี่ยอายุเราอะครับ
อยู่ได้ประมาณ8 เดือนครับ
ความสูงที่ 130ขึ้นอยู่ตรงเนาะ
ครับ ครับ
พ่อเลี้ยงว่าเท่าไหร่บ่เนี่ยครับนะเปิดไว้
เอาไว้20,000ครับ
20,000กลมๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าต่อได้อยู่ดอกเนาะ
ต่อได้อยู่ครับ
ครับแต่ว่าที่ออกโทนเป็นเหลืองๆเด้อครับนะ
ครับ
เครื่องพาอีหลาเนี่ยครับเครื่องพา ก็พุ่มหางแล้วก็ดี
งามเงาดีเลยครับ
หัวสาวเลยครับ ที่นี่บักหลามา บักหลานี่อันนี้จะไหนในห้อย
ครับ
เอาไปยังไงคือเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่เนี่ย
พอพันครับ
พ่อพันธุ์
ครับพอพัน
ประวัติเราได้ครับว่าเป็นลูกซ้ายผู้ใดน่ะ
ไอ้ของชื่อพวกซีไว้ครับ
เนี่ย
ไอ้ครับ
อายุเราได้ครับ
อายุ ปีกว่าจะ2 ปี
อ๋อกำลังที่ห่าวเนาะกำลังที่ห่าวเอาขึ้นแล้วเด้อ
ครับ ทับได้แล้วครับ ครับทับดีแล้วครับ
โอ
ทับ้ได้เลย
ความสูงที่ร้อยเท่าไหร่เนาะเนี่ยห้อย104ฮอดบ่
ประมาณนี้ครับ104
แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ครับบริเหตุตามธรรมชาติครับ
เขาบ่ได้เฮ็ด กล้ามเนื้อกำลังที่ออกเด้อครับเนี่ยนอกเป็นจังไดครับนอกจับดีบ่
นอกจับดีครับ
เล็บมีปัญหาหลังเนาะให้เนาะ
ครับเล็บงามเลยครับ เล็บงาม
เป็นงัวเลี้ยง
ครับหัวเลย
ทุ่งคนเนี่ยเนาะ
ครับ
บ่เป็นงัวยืนหลง
ครับผม
เท่าใดห้อยเปิดไว้ครับบักลาเนี่ย
เปิดไว้ 35,000 ครับ ครับ
35ราคาเปิดเนาะ
ครับราคาเปิด
ครับต่อรองได้เด้อครับเด้อเนี่ย
ครับครับ
พ่อเรียนจากหนองบัวแดงมาที่ขอเบอร์ที่ไหนครับ
ครับ 093 503 7576ครับ
อันนี้เบอร์พ่อเรียน
ครับเบอร์พ่อเลี้ยงครับ
พี่น้องจะค่อยโทรมาต่อรองเอาได้ครับเด้อ
ครับครับ
ได้มาหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวห้อยก็ให้มันหมานได้ครับเด้อ
ครับ ครับครับขอบคุณอะไรครับ
เดี๋ยวเบิ่งภาพรวมก่อน
ครับ
นิสัยดีดอกเด้อ
ครับตรงเรื่องได้ยังนะครับ
แล้วสวนเขาแล้วเด้อครับพ่อเลี้ยงนะ สวนเขามาแล้ว ใครคู่ด้วยนี่ครับเนาะ
ครับ
ใครคู่อยู่
เล็บงามงามครับเอาไปทับได้
นี่แหละรถออกมาใช้เอาเนี่ย ทางกันเนี่ยรถง่าย
อีหลานี่ก็สวนเขาเลยครับนะ สวนเขาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งงัวเลี้ยงของคุณพ่อสมานนะครับเรามาจากอำเภอบ้านเข้าชัยภูมิมื้อนี้รถปิกอัพมาเนาะพ่อสมานเนาะ
ครับ รถปิกอัพมาครับ
ได้มาอยู่3ชุด
ครับ
เอาเบิ่งสาวตัวนี้ก่อนเนี่ยครับเขากำลังเบิ่งนะนางแดงนะ อายุเราพ่อสมานเนี่ย
นี่ก็ประมาณปีกว่าแล้วล่ะครับ
ปีกว่าหักประเทศเขาหรอกเนาะเพราะว่าเป็นงัวบ้านๆเด้อครับเนี่ย
ครับแมนครับ ครับ ครับเป็นงอนบ้านหนังดี
งัวบ้านๆเนื้อหนังเขาทาน้ำล้างไปไหนพ่อสมาน
หนังดี หนาดี
ช่วงล่างไปไหนนม
ช่วงล่างก็ดีครับนมก็ดีครับนมบ่มีปัญหาหรอกครับ
นมซี
ครับนมซีเต้าครับ
เครื่องที่เป็นประมาณเครื่องผ้า
ครับ
สูงกับที่ 130ขึ้นพอได้อยู่พ่อสมานเท่าไหร่แล้วครับลาเนี่ย
30ขึ้นอยู่ครับ ผมว่าเดี๋ยว17,500ครับตัวนี้
นางแดงเนี่ยเนาะ
ครับแม่นครับ
17,500 งวดสาวได้ครับเด้อเนี่ย
ครับ ว่าสาวครับ
ครับเดี๋ยวจะค่อย โทรมาต่อรองเราจะได้ขอเบอร์เรา
ครับ
ถ้ามีติดคนบ่มีนะพ่อเนาะ
บ่มีหยังดอกครับมีดีคนบ่มี
อันนี้ก็คันบ่ไก่กับพ่อไปส่งนี่ดอกเนาะ
ได้ครับได้
ราคาก็บ่สูงหลายเด้อครับเด้อ
ส่งได้ครับ ครับ
17,500นะครับ
แม่นครับ
พวกนางแดงอีโดดนึง นางแดงตัวนี้เขากำลังที่โพ
ครับ
เป็นน้องตัวว่างหันอยู่เนาะพ่อ
ครับน้องครับ
แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้สนเขา
แม่นครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงที่นี่พ่อสมานถ้าเพิ่นอยากได้ให้สนเขาให้ในสนได้บ่ล่ะครับ
ได้ครับได้
อ๋อได้อยู่เนาะ
ปัญหาครับ
ลาตัวนี้ก็ที่130ขึ้นอยู่ดอกครับ 35พอได้อยู่
แต่มัน มีครูมันอยู่บ้านนะครูมันบ่ได้เอามาสีเดียวกันเลยครับสีเดียวกันเปี้ยเลย
เป็นแฝดสิครับ หรือว่าคือกัน
ครับมันมาเป็นครูแล้วบัดนี้
อ๋อ
ตัวนั้นมันบ่ขึ้นรถให้
พ่อสมานเท่าใดดังเนี่ย
<laughs> ผมว่าเดียว14,500ครับ
14ได้สีเนาะ
แม่นครับ 14,500ครับได้สี
ได้สีน้ำล้างไปไหนพ่อสมาน
น้ำล้างน้ำไตนมก็ดีครับนมก็สีเต้าแหละครับ
นม สีเล็บเล็บบ่มีปัญหาหรอกเนาะพ่อ
บ่มีหยังหรอกครับเรียบเติมดีหมด
14กับ500
ครับแม่นครับ
อ๋อ
14กับ500ครับ
อีหล่าหัวล้นนี่ที่ไหนเอา
นี่หัวโล้นเป็นแม่ลูกนะครับ
ลูกเป็นลูกสาวด้วยนี่แม่ครับเนี่ย
แม่ลูก แม่นครับแม่ลูกว่าไว้32,000นะครับ
อ๋อตัวละ 10แม่ผสมผู้ใดไว้ครับ
แต่ว่าแม่ทับแล้วล่ะ แม่นผสมบ้านนะครับ
โอ้อ๋อ
ผสมพ่อบ้าน
ตัวที่เท่าไหร่ละพ่อสมันได้ท้องนะ
ตัวแรกเลยครับตัวที่สองในท้อง
ตัวที่สองเตี่ย
ครับ
อ๋อเอาเครื่องพาได้ลูกสาว
ครับนี่ลูก
ลูกสาวก็ตัวใหญ่เลยครับนะ
นี่เลย
ที่ว่า104พุ่นบ่อีหลาเนี่ย
ครับรอยซี่ขึ้นเลยครับตัวนี้มัน ใหญ่มันยาวดี
ส่วนเขาแล้วบ่เนี่ยพ่อสมาน
มันสวนเขาตัวหนึ่งแหละครับมัน
ถอดออก
เฮ็ดครับมันถอดออกมันหมักเมา
อ๋อ
หมักเมาก็เลยเอาเมาใส่
มักมอ
ผมมีตำหนิตีคนนั่นหรอกครับ
รับประกันเนาะ
แม่นครับ
แต่ยังได้ขอเบอร์พ่อสมาน
ได้ครับได้
พี่น้องไปโทรมาต่อรองเราเด้อครับเด้อนะ
ครับ
ส่วนเบอร์พ่อสมานก็ตามนี้ครับ 0972389252 ส่วนเบอร์อีกเบอร์หนึงเป็นเบอร์ลูกสาวแล้วก็ 0967573435
ครับเบอร์นี้มีไลน์ครับครับเบอร์นี้มีไลน์ครับ
ครับมีหลาย อ่ะจะค่อยโทรมาหาเราพ่อสมานก็ให้มานะคุณพ่อเด้อ
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดจากน้อยก่อนครับ
ครับครับ
อันนี้ลูกสาวเราเด้อครับเนี่ย นางแดงนี่เครื่องดำยังดีนะครับส่วนแม่ลูกนี่เครื่องพา
บ้านกับสีเดียวกัน มันมาปูหนึ่งนะ สองตัว
นี่
ตัวนี้มันขึ้นตัวนั้นมันบ่ขึ้นให้
ที่พาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อแหล่นะครับได้เนี่ยเราเป็นเจ้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านเข้าเปิดทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับเมื่อนี้พ่อแหล่ได้มา3ตัว พ่อแหล่อันนี้หนังดำหน้าดำๆนี่กับแดงๆนี่
ครับอันนี้เป็นแม่ลูกกันเนี่ยครับเนี่ยอันนี้เป็น
แม่ลูก ลูกเป็นลูกสาวเนาะพ่อแหล่เนาะโอ้ย
ลูก KF 31 แม่นเนี่ยลูกมันน่ะเนี่ย
เนี่ย
KF 31
เอาเนื้อหนังเราขอทาเนาะ
ครับ
TF31 ได้ ตีบ่5-6 เดือนแล้วบ่พ่อ ถึงแล้วบ่
ถึงอยู่ขันบ่อีหลายก็นั่นน่ะ
ตอนนี้ได้อีหลานี่ท่านได้ผสมหรือยังครับ
แม่มันท้องได้4 เดือนแล้ว
ผสมผู้ใดให้เราอะครับ
ผสมโตจริง
ผสมตัวจริง
เอาสร้างของข่อยสร้าง
มันเบิด
มันเบิดแปรบ้านด้วย
มันเบิดมันเบิด
เอาก่อนพ่อแหละเอาก่อน
อ้าวของฟรีมากินก็แล้วไปเด้อ
เอาแม่เอาแม่
อ้าว
เออ
ยังสร้างอยู่
อ๋อพ่อแหละ
มีเสียก็กินเสียไปยัง
ตัวเธอ ที่เท่าไหร่ในท้องน่ะ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
ครับ
อีหลานที่135ขึ้นหมดแล้วเนาะ
ครับได้อยู่
มองว่าได้พ่อแหละ
ว่า28,500ครับ
28,000หนังไงได้นะพ่อแหละหนังไงพ่อละ
อีนางใหญ่นั่นท้องได้5 เดือนแล้วว่า25,000ครับ
ผสมผู้ใดครับในท้อง
ผสมโตจริง
โอ้ผมตัว
ครับ
ลูกตัวที่สองมันบอกครับ
บัวครับลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแรก
โอ้มันเปลี่ยนหัวใหญ่เขาอีท้องซ่าเนาะ
ครับ ครับ
ครับดอกเขามาพ่อแหละเอาเบอร์มานะครับมา ครับ
086-247-0525
พ่อแหล่เด้อครับเด้อก็โทรหาเราพ่อแหล่มาเด้อพ่อแหล่เด้อ
นี่ยัง
เมื่อนี้พี่น้องมาต่อเราอยู่ครับ
อยู่ ไปเสียหน่อยถามมาเรื่องกันบ่เสีย เอาให้6,000เราอย่าไปเสียงมาสั่นเอาให้ 6,000เดี๋ยว
พี่น้องเคยโทรหาพ่อแหล่เหรอ
เดี๋ยวมา7,500เดี๋ยว ขันเจ้าเอามั้งเอาน้ำ7,000เอาลวด เดี๋ยวผมเอาอันเชือกเต้นเขาให้ดอก
เดี๋ยวมันดิ้นหลาย
นะ
มีตัวเดียวแล้วมันดิ้นหลายใช่ไหม
ได้ตายอยู่ไปว่าแล้วผมเอาตัวกูเลี้ยงไปแล้วเนี่ย เอาว่ะ
เครื่องดับทั้งสองตัวเลยครับเนี่ย ห้อยตุ้งเราเข้ามาซากับหมูทั้งหมดเลยครับพอดีเราเอาหัวไปทับอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นมั่นด้วยเนี่ยครับ
มั่นครับมั่นเรียบร้อย
ได้จากปีแล้วเนี่ยพ่อตุ้ง
2 ปี 8
ตรงปี8
ครับ2 ปี 8เดือน
แล้วเป็นลูกซ้ายผู้ใดครับ
เป็นสายเลือดของ
ตระกูลหยังครับ
ตระกูลของมักไอ้ยังไงมัก เอฟเคนะ
เตี้ย
ครับ
โอ้เท่าใดพ่อต้องค่าบริการไปทับให้พี่น้อง
1,000ครับ ครับ
1,000รับประกันบ่ครับ1,000 อ่ะ
รับประกัน3 เที่ย
ไปไกลได้จากกิโล
ไป ไกลก็ขอค่าน้ำมันอีก
โอ้50-60 กิโลเนี่ยพอไปไหวอยู่ดอกเนาะรอบแอมรอบบ้านเขาเนี่ยครับเนาะ
ครับ ครับครับ
พ่อโต้งเด้อครับเด้อบ้านกกบกแล้วมีพอทับมีจักตัวอยู่บ้านแต่ไหนพ่อโต้ง
ผมมี22
บ่หัวทับไหมพ่อผู้บักผัว
ถึง ผมมีตัวเดียวครับ
มีตัวเดียวเนี่ยอ๋อ เพื่อพี่น้องอยากได้งัวออกสไตล์อย่างที่เนาะบ้าเบอร์มาพ่อโต้ง
ครับ
ครับ
090-295-8237ครับ
พ่อโต้งหกบกเลยครับเด้อ
ครับผม
เพื่อพี่น้องงัวขึ้นงัวอย่างเพื่อบ่มีพอพันธุ์เนาะบ่อยากผสมเทียมนะพ่อโต้งเนาะ
ครับ
เพื่ออยากเอาพอพันธุ์จริงทับ
งอนมๆครับเนี่ย
ตอนนี้ทับได้จากตัวแล้วพ่อโต้ง
อันนี้ผมทับได้7ตัวนึง
พอหากฝึก
ครับ
แต่ว่านิสัยดีหรอกเนาะ
ครับนิสัยดี
รับประกัน3 ครั้ง
ครับ
ครับ แต่พูดถึงทับโตกับว่าน่ามีปัญหาอย่างไรเนาะเพราะว่าโค้มโต โอ้แต่ว่าห่างดีแล้วล่ะนะ ห่างลากดินเลย ใครคู่ ท้ายแล้วก็หนาปึกพุ่นนั่นเนี่ยพ่อโต้ง
โอ้ย